โหรถน้ำคาดถุงปูนคอนกรีตกระสอบ
ล้อไม่ค่อยต้องไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก
โอเค
รอรถ
หมดละ
บ้านใครฝนตกวะ
ไม่มีอ่ะ กูไม่ได้ยิน
ได้ยินเสียงเหมือนฝนตก
พวกกูไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่มี
บ้านมึงตกเองหรือเปล่า
อ่ะ ไม่ตอนนี้เงียบไปละ เฮ้ยใครตีอะไรวะ
ซอมบี้ไง
เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร หน่วยเป็นไรหน่วยเป็นไร
โดนตัววิ่งสองตัวไง
เออ
ไม่มันวิ่งวนกูรอบรอบตัวกูเว้ยประเด็นคืออยู่ตรงนี้เว้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้วแม่ง
กูบอกแล้ว
เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว
บอกไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะได้อยู่ได้อยู่
มันไม่เยอะแต่มันมาจากไหนวะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มาจากรอบๆพื้นที่ตรงนี้แหละ
ก็ลุยลุยลุย
มาตามเสียงรถ
ต้นระวังต้นระวังต้นระวัง
อื้อ
กูต้องถอยแล้วเพราะว่ากูหิว ไม่มีแรงตีแล้วเนี่ย
เอ้า
ถอยออกถอยออกถอยไปที่โล่งถอยไปที่โล่ง
อยู่ ไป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 
กูจะวิ่งไปถนนแล้ว
ลาก ลากไปถนนลากไปถนน
มันมาละมาจากหลายด้านไอ้เหี้ย
ไปที่โล่งที่โล่งที่โล่ง
เดี๋ยวจี้ดิ้งก่อน
มีตัววิ่งตามหลัง
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์
เยอะเกินไปเยอะเกินไปเยอะเกินไป
ถ้าพี่ว่าไม่ไหวรีบวิ่งหนีกลับบ้านได้เลยนะ
เออหนีกลับบ้านก่อนกูทิ้งรถไว้ก่อนนี่แหละ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่แรงเหลือเอาก่อน แรงมันเหลือ ยังอยู่
ข้างหลังด้านข้างเข้า
คุ้มกันด้วย
นะครับ กูก็แรงกันหมดแล้ว
กูถอยไกลแล้วนะเฮ้ยมาจากที่ไกลๆเยอะแล้วเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยเยอะเกินไปว่ะรีบวิ่งมีขึ้นรถรีบวิ่งมีขึ้นรถออกมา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 
กูก็บอกแล้วว่าเยอะเกินไป
ไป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 
นี่มันหอดหรือไงวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
กูว่าหอดว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะกูไม่ได้ยินเสียงสตอมนะไอ้เหี้ยต้นแน่เลยของไอ้ต้น
ขอกูที่ไหนกูบอกแล้วว่าซอมบี้ตามเสียงไอ้นี่
ที่มึงได้ยินเสียงฝนตกใช่ไหม
ไม่ใช่
ขึ้นรถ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 
อ๋อเสียงฝนตกแบบนั้นเหรอ
เออ
ไปเอาต้นไปเลย
กูนำไปก่อนนะ
เออดำไปเลย
เพราะว่าซอมบี้มาเดินหาเรา
ใช่ใช่กูบอกกูเห็นที่ถนนแล้ว
กูวิ่งไปก่อนนะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวค่อย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ขึ้นรถเดี๋ยวค่อยขึ้นรถไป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 
ไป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 
บอล
ไปไป
ไปไปไป
เร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
มึงไปเลยมึงลากไปเลยมึงลากไปเลย
กูลากไปอยู่แล้ว รถเนี้ยกลับไปบ้านพังแน่นอน
ปีนข้ามรั้วก่อน
เพราะว่าซอมบี้มาเดินหา
เออปีครับรถไปเลย
เจอที่บ้านเจอ
มัน
เดิน
ที่บ้าน
เป็นอะไร
หามาเดินตาม
วิ่งไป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 ใช่มาเดินหาเรามาเดินหาเรามาเพียบเลย
แปลกๆปะ
กูไก่มอนรอดแล้วกูเตรียมรถรอ
ก็ว่าทำไมซอมบี้มันหายหมด
จะหยุดรอไหมจะหยุดรอพวกสปอนไหม
ไม่ต้องไปเลย
ไป
ไป
ไปเลยไป
ไปไป
บ้านเลย
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
กลับบ้านนะ
เออ เยอะมาเยอะกัน
สตอมไอ้ต้นสตอมไอ้ต้นนี้อ่ะ
แล้ว
ไอ้ต้นแม่งบอกได้ยินเสียงฝนตกกูก็งงเลยเว้ย พวกกูไม่ได้ยินเสียง
ตกแป๊บทั้งเสียงแป๊บเดียวเองนะ
เออนั่นแหละ
ดิออกไปถนนใหญ่
กำลังออกไปเนี่ย
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยกูรถกูทิ้งรถก่อนเลย
โอ้โหบอกแล้ว เยอะนะ
เออกูไปละฮึบเจอที่บ้านเจอที่บ้าน วิ่งเนี่ยวิ่งยาว
สองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มพวกมึงก็อาจจะต้องพักตรงนั้นไปก่อน
เจอ ที่บ้านเจอที่บ้านเจอที่บ้าน
เดี๋ยวกูเอามอเตอร์ไซค์มา spare ทิ้งแล้วเอารถกลับไปก็ได้